ใครที่กำลังหาเซิร์ฟ Pixelmon ดีๆ สนุกๆ เล่นนะฮะ นี่เลยครับผม Pixelmon NEOCRAFT นะฮะ นี่แปะเลยนี่นะฮะ อันนี้เลยนะ สามารถดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ เอาละทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันไหมครับ มังกรกันอีกเช่นเคยนะ EP ที่ 21 แล้วนะทุกคนนะ โอเค วันนี้นะตามสัญญาเลยเราจะมาบุกเจ้ารังตรงนี้กันนะทุกคน ไหนเรามาลงกันเลยกันดีกว่านะหวัดดีจ้า โอ้หวัดดีหวัดดีอันนั้นนั่นนั่นนั่นแถวนี้มีอะไรไหมจ้าโอ้ มีของมีของมีของดีมีของดีขุดเลยโอ้โหมี4อันเลยเหรอโอ้มันได้จาก fortune ด้วยนี่หว่าเนี่ยได้มา30อันแล้วโอ้โหเอาไปทำชุดเกราะได้แน่ๆโอ้ my god เราเจอ piglin แล้วนี่แน่ลาก่อนเอ้ยบ๊ายบาย โอเคเราขุดลงไปดูซิเราอย่าขุดลงแบบว่าขุดลงแบบว่ายังไงแบบ อย่าไว้ใจนะทุกคนนะเราควรที่จะขุดแบบสองฝั่งโอเคเจอแล้วนี่ไง นี่ไงโอ้กองเหรออุ้ยมี silk touch ปะวะ ไม่แน่นะพระเจ้าเอ๋โอ้โห มีอะไรอะไรกันล่ะครับเนี่ยเอ้ยโอ้โห soul speed โอ้ดีดีของดีเนี่ยของดีโอ้ sharpness V โอ้ดีดีดีโอ้ได้มีแต่ของดีแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยโอ้ โอเคเลยฮะโอเคเลยโอเคเอามา soul speed เหรอเอามาแทนไอ้เจ้านี่แล้วกันนะ โอ้ของดีอยู่ของดีอยู่เอามาแทนดาบของเราเลยแล้วกันนี่โอเคก็ดีอยู่เหมือนกันมาไหนไหนอุ้ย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 พันแน่อาจารชา กดลงหน่อยเอ้าไม่โดนเหรอ ไอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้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  my god มันยิงมาไหนกะ โอ้โห มันเล็งรอเลยเนี่ยนะโอ้ เดี๋ยวนะผมขอหาไอ้ตรงแถวนี้หน่อยแล้วกันเอ้ยแต่ผมรู้สึกว่าไอ้เจ้าดาบสมัยนี่โคตรดีเลยนะเนี่ย ผมว่ามันดีมากเลยเอามาแทนก่อนดีกว่านะตีพวก piglin นี่แบบกระเด็นแบบเฮ้อ อย่างนี้เลยอ่ะ ยังดีแล้วยังแรงเลยอ่ะไหนๆลองขุดลงไปอีกหน่อยนึงซิเผื่อจะเจออะไรอีกเพิ่มเติมไหมฮะมีอะไรเพิ่มเติมเปล่ามันต้องมีแหละมันต้องมีมันต้องมี ไหนๆก็เจอปราสาทมันแล้วอ่ะมันต้องมีของดีนะอย่างเมื่อกี้แต่ไม่น่าเสียดายจริงๆเลยที่มันไม่มี silk touch อ่ะโอ้โหผมอยากจะเจอ silk touch จริงๆเลยอ่ะตอนเนี้ย โอ้แต่น่าเสียดายแต่ไม่เป็นไรช่างมันไป ขุดลงไปหน่อยอีกนิดนึงอ่ะเดี๋ยวดิจะเจอเปล่าวะเนี่ย จะเจอทางลงไหมเนี่ยฮะมันจะมีห้องอะไรอีกไหมเนี่ยตรงไหนอีกปะมีห้องตรงไหนอีกไหมเราลองเดินตามเสียงมันดูดีไหมฮะหรือยังไงดีวะ เราอย่าไปเดินตามเสียงมันเลยดีกว่านะ ขุดลงต่อขุดลงไปเลย โอ้ ขุดลงไปดูซิมีอะไรเพิ่มเติมอีกเปล่าข้างล่างเนี่ยผมว่ามันต้องมีนะมันต้องมีทางเพิ่มเติมนี่ไงเจอแล้วทางเพิ่มเติม นี่ไงโอ้โห เป็นห้องเหรอฮะ เป็นห้องเหรอเป็นเขาวงกตเหรอโอ้ โอ้โอ้หวัดดีพิกซอมบี้หวัดดีครับ หวัดดีครับหวัดดีโอ้โอ้ตก ติด โอ้ โอ้ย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 โดนอะไรโดนอะไรโดนอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรอ่ะเฮ้ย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 ผมโดนอะไรอ่ะเฮ้ยโอ้ย อะ ผมโดนอะไรอ่ะ ฮะ <chuckles> ผมโดนอะไรวะ งงเลย อุ้ย มีผีแก้วเหรอ <chuckles> เฮ้ยที่นี่ที่นั่นมีผีแก้วเหรอฮะ โอ้ my god โอ้โห โอ้เราเจอผีแก้วเหรอผีพิกลินเหรอโอ้โห โอ้โหให้ตายเถอะโอ้ เฮ้ยโอ้โหอยู่นี่อ๋ออยู่นี่แล้วไปตกใจนึกว่าเจอผีแกโอ้ยตายเถอะทุกคน เฮ้ยเราเจอผี พิกลินน่ะ เออ <chuckles> น่ากลัวจริงๆโอ้ ตายเหอะมีผี ใน Nether ก็ยังมีผีตอนนั้น skeleton เป็นผีผีในผีอันนี้ ยังมีผีอีกโอ้ my god มันเกินไปแล้ว โอ้โห มีผีเยอะจัดๆเลยโลก Minecraft เราเนี่ยโอ้ โอเคนะทุกคนมาเดี๋ยววันนี้นะทุกคนนะเราว่าจะไปบุกปราสาทไอ้เจ้า Piglin แหละแต่คือเมื่อกี้เราเจอผีอ่ะเราจะเอาไงกันต่อดีอะทุกคนเราจะไปกันต่อดีไหมหรือจะหยุดไว้ก่อนเอาเป็นว่าเราไปต่อแล้วกันเนาะ แล้วก็เอาไอ้พวกนี้เก็บไปซะ โอ้โหเดี๋ยวทองเราเอามาทำเป็นไอ้นี่ดีกว่านะเอาไปแลกกับไอ้เจ้า Piglin น่ะ เอาไปทำไปแลกกับ Piglin ดีกว่าไหนๆเราก็ได้ทองมาขนาดนี้แล้วอ่ะ เออ ปั๊บ ปั๊บ เอามาเลย โอ้ยอย่างเยอะเลยอ่ะตอนเนี้ยโอ้ยทองเราอย่างเยอะเลยนี่แน่แล้วก็นี่แน่โอเคไปเดี๋ยวเราเอาไปแลกกับ Piglin กันนะทุกคนนะ เดี๋ยวนะผมอาจจะต้องเอาไม้ไปสักหน่อยอ่ะไหนไม้อยู่ไหนโอเคเอาไม้มานี่ เอาไม้มาสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเอาเป็นอะไรอีกดีอ่ะ พอแล้วแหละเนาะ โล่ เราลืมไปเลยว่าโล่เราพังแล้วอ่ะเอาโล่มาหน่อยสิครับโล่ครับโล่ นี่ แล้วก็โล่มา เราได้รองเท้า soul speed ใช่ไหมเราทำเป็นรองเท้าอันนี้ดีไหมอ่ะมันจะดีกว่าไหม มันจะดีกว่า diamond ป่ะ3แล้วก็ 2.5 นะ ไหนลองดู diamond สิ diamond เฮ้ยดีกว่าโอ้ดีกว่าแต่มันจะอัปเกรดไม่ได้ดิ ไม่เป็นไรแล้วกันช่างมันไปก่อนเราขอใส่ไว้เพื่อความสบายใจก่อนแล้วกันนะ โอเคเดี๋ยวเราต้องทำทั่งอ่ะเอาทั่งมาสิ ทั่งตุ๊บตับตุ๊บตับนี่ป้าบเรียบร้อยเราได้ทั่งมาแล้ว โอเคเอาตั้งไว้ตรงไหนดีเอาตั้งไว้ตรงหนังสือแล้วกันนะ ตั้งไว้ตรงนี้เลย อืดนี่แน่โอเคตีเลยรองเท้า soul speed นี่ โอเคใส่เลย รองเท้า soul speed โอเคเราได้ชิ้นส่วนหนึ่งมาแล้ว ต่อไปเราเอาเป็นหัวไหมหัวแล้วกันอะไหนๆมันก็จะพังแล้วอะ ใส่หัวเข้าไปเลยเรียบร้อยโอเคหรือว่าเราจะทำทั้งตัวเลยดีอะเอาทำทั้งตัวเลยก็ได้นะ ทำทั้งตัวเลยดีกว่าไป เนี่ยแหละแล้วก็ใส่เลย นี่อย่างกับชุดเพชรเลยนะเนี่ย ใช่ไหมอย่างกับชุดเพชรเลยนะโอเคโอเคโอเคเก็บของก่อนเก็บของก่อนนี่เก็บไปเก็บไปอันนี้อันนี้เอามาหน่อยดีกว่านะเราเผื่อเอาไว้ใช้อ่ะ โอเคอันไหนที่ยังไม่จำเป็นเราก็เก็บไปก่อนละกันอันนี้เก็บไป นี่ด้วยนี่เก็บไปเก็บไป อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาไว้ใช้ต่อบล็อกนะฮะ ไอ้เจ้าฟาร์มนี่เรายังไม่ได้ใช้อ่ะเก็บไปก่อนละกันนะนี่แน่ อันนี้เหรอเดี๋ยวเราต้องใช้โอเคไม่เป็นไร เก็บไปเก็บโอเคมาแค่นี้แหละไปเราไปลุยกันที่เดิมกันต่อดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราไปอยู่ตรงป้อมตรงนั้นเลยเพราะว่ามันจะใช้การเดินทางที่แบบนานมากเลย200กว่าบล็อกแน่ทุกคนนะโอเคเอาไว้เจอกันตอนนั้นละกันนะรอแป๊บ โอเคเรามาล้างแค้นกันแล้วนะทุกคนนะมาเรามาลุยเลยดีกว่าเมื่อกี้เราตกมาจากตรงนี้แล้วก็ลงมาใช่ไหมแล้วเราก็ขุดลงไปตรงนี้นะเราต้องขุดตรงนี้นะโอเคแต่ระวังไว้เลยนะเดี๋ยวมันจะมีตัวอะไรโผล่มาอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่เราก็ต้องระวังไว้ก่อนนะทุกคน ขุดลงไปหวังว่าจะไม่เจอตัวล่องหนอีกแล้วนะหวังว่านะ มาพวกแกโผล่หัวออกมาซะ พวกแกนะโอ้ my god นี่ไงนี่ไงโอ้ my god เราไม่ได้ใช้ โล่เรายังไม่ได้เอาโล่มาโอ้ เกือบไปนี่คือบอสของพวกแกสินะไอ้โอ้เราโดนยิงข้างหลังโอ้ my god นี่เนี่ยโอ้เราเดินทางมาแสนนานอย่าเพิ่งเลยขอร้องล่ะ ขอร้องล่ะครับขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับ ไหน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 ใครซ่าไหนโอ้ไอ้นะไอ้นะไอ้ไอ้ไอ้นะ ตายนะตายนะ ตายนะเอ้ยผมรู้สึกว่าอันดาบอันนี้น่าจะดีกว่าว่ะเออน่าจะใช้อะไรกับไอ้เจ้าพวกนี้ไม่ได้ผลโอ้โหเต็มเลยอ่ะเต็มเลยเหรอ อย่ายิงผมครับขอโทษครับแต่แป๊บนึงโอ้นั่นมันลูกของไอ้เจ้านั่นนะลูกของสไตเดอร์อู้น่ารักจริงๆเลยอ่ะดูดีขี่คอด้วย เฮ้ยบัดดีบัดดีเดี๋ยวเราขอหาทางก่อนนะทางนี้มันลงไปได้ใช่ไหมเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะแต่น่าจะลงไปได้นะผมคิดว่านะ เออน่าจะลงไปได้นะใช่ไหม หรือว่าลงไม่ได้วะ หรือว่ามันสุดแล้ววะ ไม่รู้แฮะเราไปด้านข้างของมันดีกว่านะโอ้โหเต็มเลยอ่ะ โอ้ my god เราตีพลาดเรานึกว่ามันคือ พิกลินที่ไหนได้เราตีพิกซอมบี้ โอ้ my god เราจะโดนโถมคูณ2โอ้แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วเราพลาดแล้วทุกคน โอ้ยตรงนี้มีอะไรด้วยอ่ะไม่มีทางขึ้นเนาะ แล้วทางขึ้นตรงนี้เหมือนเราเคยมาแล้วนะโอ้โหแก๊สดำน้ำโอ้ my god โอเคเราควรที่จะขึ้นไปใช่ไหม โอ้โอ้มาแล้วมาแล้วไอ้นี่ไอ้นี่ ตึมเลยตึมเลยตึมเลยโอ้ โอ้ ตึมเลยอ่ะโอ้เราไม่น่าเลยเราขอโทษนะขอโทษ โอ้ ไม่มี Strider เลยเหรอ Strider ที่ขี่ได้อ่ะไม่มีเลยอ่ะ โอ้ มันไม่มีเหรอในเวอร์ชันนี้มันยังไม่มีเหรอแบบว่านั่งแบบ นั่งเลยอ่ะแบบว่าให้เราลงแล้วนั่งเลยอ่ะเออไม่มีอ่ะเนี่ยฮะเออ เออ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 เราขอออกมาห่างๆหน่อยนะเดี๋ยวไม่งั้นเราจะโดนพิกซอมบี้ไล่ฟาดเอาอ่ะเออฮึบชับชับ เออเรามาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้ตรงนี้มันเหมือนส่วนของปราสาทเลยแฮะเนี่ยตรงเนี้ย เราลองเข้าไปหน่อยดีกว่าแฮะ ไหนไหนไหน ขอดูหน่อยขอดูหน่อย ขอดูหน่อยนะครับสวัสดีเอ้ย ไม่ที่ขุดเราเผลอกดคิวโอ้โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสนใจทองไหมฮะ สนใจทองไหมสนใจอยากจะได้ทองสักอันหนึ่งไหมฮะ เออ ตรงนี้เออเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงขอไปรับอีกแป๊บเดียวนะ เจ้าหมูน้อย นายสนใจที่จะอยากได้ทองไหมอ่ะเพื่อนนะ อยากได้ทองเปล่า นะถ้าอยากได้ทองต้องอยู่นิ่งๆนะเข้าใจเปล่า เอออยู่นิ่งๆเลย โอเคเดี๋ยวเราขอขุดตรงนี้อีกนิดนึง แล้วก็ทำแปะข้างล่างตรงนั้นซะ แปะโอเคเรียบร้อยอะทองอะ เอาไปประมูลซะโอ้ shiny โอ้ shiny ใช่ นายเจอ shiny แล้ว อะไรอะ Nether Quartz เนี่ยเอามาทำอะไรเนี่ยฮะอ่ะโยนไปเลยแล้วกันนะแล้วก็เอาของดีๆมาให้ฉันนะเข้าใจไหมฮะ Ender Pearl อะไรอย่างเงี้ยเอออุ๊ยอุ๊ยอะไรอะอะไรอะ เฮ้ยแกให้อะไรมาฮะ แกเอาอะไรมาให้อะไหนๆทางนี้มันตกลงไปเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้ตายแล้วอันตราย โอ้ my god เออเราทางต่อ ฮัชชะโอเคฮึบ โอ้ได้มาแล้วเหรอ ได้อะไรมายาเหรอโอ้ได้ยาได้ยามาเหรอดีอะ ดีเลยดีเลยกำลังต้องการ ยากันไฟโอ้ดีมาก อืมเอาไปประมูลเสีย แล้วก็เอาของมาให้ฉันเสียดีๆข้างหลังแกอะไรอะฮะยาเหรอโอ้ยาจริงด้วย โอ้หนังโอ้โฮอะไรอะอ๋อไอ้ประตูใช่ไหม ไหนๆขอหน่อยขอหน่อยขอ Ender Pearl อะ Ender Pearl ขอ Ender Pearl อยากได้ Ender Pearl มันมีอีกสักตัวหนึ่งไหมแบบโผล่มาแถวเนี้ยไม่มีแล้วเหรอ เออ Ender Pearl อะไม่ให้เราหน่อยเหรอฮะอยากได้ Ender Pearl จัง เฮ้ยๆอะไรอะอ๋อยาเหมือนเดิมแล้วตรงนั้น Soul Sand เอามาทำไมโอ๊ะอะไรอะ เฮ้ยแร่อะไรอะเดี๋ยวๆๆผมขอลองลงไปดูหน่อยซิมันคืออะไรอะ มันคืออะไร ปะโถ Nether Brick ที่ไหนได้ Nether Brick นี่เองปะโถ่เอ๊ยนึกว่าอะไรเออ ไปแลกต่อเอาของดีๆมาให้ฉันเสีย เอา Ender Pearl Ender Pearl อะอยากได้ Ender Pearl อะตอนเนี้ยเออเราอยากได้ Ender Pearl ไม่เอาไอ้เจ้าลูกไฟนี่ดิเอา Ender Pearl ก่อนนะ เฮ้ย Ender Pearl อะขอ Ender Pearl สักลูกหนึ่งได้ไหม นะๆๆเป็นไงๆโอเคเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีงั้นเราขอตัดไปตอนที่แบบว่าแลกเสร็จสิ้นแล้วแล้วกันนะแล้วก็ฆ่ามันให้เรียบร้อยแล้วเราจะไปลุยกันต่อนะทุกคนนะโอเคเอาไว้เจอกันนะรอแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคตอนนี้เราก็ได้มาแล้วทั้งหมด9อันเองเหรอโอ้แล้วก็ได้รองเท้า Soul Speed มานะน้องๆทุกคนนะฆ่ามาเลยนี่แน่เอารองเท้าแกมา แน่ฉันเห็นแกใส่อยู่อะรองเท้าอะไรอะของแกนะฮะ รองเท้าโอ้โฮ Soul Speed 3เลยเหรอโอ้โฮของดี เอามาเลยไม่ให้หรอกนะ เออโอ้โฮทุกคนเราได้รองเท้า Soul Speed 3มาว่ะโอ้โฮดีมากเลยเราไม่น่าเอาเลเวลไปอัปเลยอะโอ้โฮน่าเสียดายจริงๆโอ้ แย่จริงๆเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะทุกคน มาเออเดี๋ยวนะเราคงต้องแบบว่าต่อทางขึ้นต่อแล้วนะเพราะว่าอาจอันเป็นอันตรายได้อะเออนี่อะไอ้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  ไหนๆขอลอง ถ้าเราเข้าไปเราจะเจออะไรเปล่าวะ ไม่แน่ใจแฮะ แต่ที่แน่ๆข้างบนตรงนั้นมีอ่ะมันมีตัวอยู่เดี๋ยวเราลองมาตรงนี้ดูแล้วกันนะทุกคนนะไหนเราลองขุดเข้าไปเลยแล้วกันไหนดูซิมีอะไรไหม นี่แน่สวัสดีครับ กล่องเดิมที่เราคุ้นเคย โอเคตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่ของเดิม ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันตรงนี้เลยดีไหมอ่ะสวัสดีครับท่านสมาชิกทั้งหลายนี่แน่โอ้โห มาสิมาสิ เฮ้ย pig ซอมบี้นี่มันอะไรวะเนี่ย โอ้โห pig ซอมบี้ทำไมแกทำกันอย่างนี้ล่ะฮะ ทำไมพวกแกทำกันอย่างนี้โอ้ย โอ้ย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 มาอีกไหมเนี่ยฮะ มาอีกไหมเนี่ยไม่มาแล้วใช่ไหม นี่แน่นี่แน่อะไรอะไรยิงอะไรจะยิงอะไรจะยิงอะไร Piglin ฮะฮะฮะจะยิงอะไรยิงอะไรครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับเดินมาเดินมาขึ้นเดินขึ้นมาเลยโอ้โอ้โอ้ my god my god เอา ถ้างั้นน่ะ เรียบร้อยตายหมดแล้ว คงไม่มีตัวอะไรเดินเข้ามาข้างหลังเราเนาะตอนนี้เรากินยากันไฟอยู่นะทุกคนนะ ข้างล่างนี่มันจะมีของดีป่าวะลงมาเลยแล้วกันแล้วก็สู้กับพวกซิกพิกซอมบี้เลยไอ้ ก็มาดิครับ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  ก็มาดิครับก็มาดิครับนี่นี่นี่แน่ ตายตายหมดซะ มาเดี๋ยวเราขุดลงไปเลยแล้วกันนะผมคิดว่ามันน่าจะมีแบบว่าทางแบบลงไปแล้วก็เจอกล่องเหมือนอันนู้นน่ะนะผมคิดว่านะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเจอหรือเปล่าอ่ะเพราะว่าตรงนี้มันก็เป็นปราสาทเล็กๆอ่ะผมว่าน่าจะไม่เจอแหละ มันน่าจะไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่หรอกมั้ง แต่ผมได้ยินเสียงนะ Piglin ที่มันกำลังแบบบูหูฮูหูอยู่อ่ะ เนี่ยโอ้โหนี่มัน pig ซอมบี้นี่หว่า ฮะ pig ซอมบี้ Piglin เหรอโอ้ my god เราเจอกองทัพซอมบี้ Piglin นะนี่แน่นี่แน่นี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 ่ตายซะตายตายตายอุ้ยมีก้อนทองด้วยแฮะ ไหนแถวนี้มีอะไรไหมอ่ะไม่มีแล้วเหรอโอ้โอเคไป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 ต่อไปต่อ ทางนี้เราก็ลงมาเจอลาวาอีกแยะ ตายเถอะ โอ้ไม่มีอะไรเลยแฮะแถวนี้ ไม่มีอะไรที่แบบใช้ประโยชน์ได้เลยอ่ะโอ้โอ้ my god อย่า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 ขอร้องนะขอร้องอย่าอย่าอย่ามาลอบกัดได้ไหมฮะอย่ามาลอบกัดดิโถ่เอ้ย แกนี่มัน นี่โอเคไม่มีอะไรโอ้เราน่าจะไปปราสาทใหญ่ดีกว่านะทุกคนนะไปเราไปปราสาทใหญ่กันดีกว่านะ แล้วทางขึ้นที่เราขุดลงมามันอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่เหรอไม่ใช่ดิ อยู่ไหนวะเอ๊ะ ทางไหนเนี่ยเฮ้ยเราหลง เฮ้ยเราหลง <chuckles> เราหลงแล้วโอ้นี่ไงเจอแล้วปราสาทของมันเนี่ยแหละโอ้ปราสาทที่ยิ่งใหญ่ของมันนี่ไงข้างล่างนั่นคือกล่องสมบัติอันยิ่งใหญ่ แล้วข้างล่างตรงข้างล่างสุดนั่นก็น่าจะเป็นแบบพวกของทองละมั้ง สวัสดีพิกซอมบี้แกจะปะทะอีกรอบเหรอ อ่าฮะเอาเปล่าเอาเปล่า ชึบชึบเอาชาไปแล้ว ฮ่าฮ่าไม่ได้กินหรอกพวกแกน่ะโอ้โหผมอยากจะรู้จริงๆเลยว่ากล่องตรงนั้นมันมีอะไร ผมอยากรู้มากเลยโอ้ยตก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 โอ้ยระวังระวังระวัง เฮ้ยไหนไหนขอดูหน่อยซิว่าแถวนี้มีอะไรแบบว่าน่าเก็บน่าใช้หรือเปล่าอะแถวเนี้ยเผื่อมีของอ่ะ น่าจะไม่มีแล้วมั้งเนี่ยน่าจะเป็นกล่องอยู่ตรงกลางอย่างเดียวเลยละมั้งนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ เออ มีอีกไหมอะ มีกล่องใต้นี้ป่ะ มีป่ะมีป่ะ ฮัลโหล สวัสดีอุ๊ยอะไรดำน้ำไปวะน่ะ คิดว่านะถ้าเราจะไปเนี่ยเราคงต้องต่อบล็อกขึ้นนะเราคงต้องต่อบล็อกขึ้นแล้วก็ตีมันให้หมดเลย นะตอนเนี้ยอึ๊บจ้ะฮึบ โอเคหวัดดีหวัดดี หวัดดีครับท่านสมาชิก เอ้ยถึงปะวะโอเคฮึบ โอ้โอ้ตรงนั้นมีกล่องเหรออ้าวแสดงว่าบริเวณแถวนี้ก็มีกล่องหมดเลยสินะเอาล่ะทุกคนเรามาขโมยของกันมีแผ่นซีดีเหรอ เอามาดีป่าวะเนี่ย เอามาแล้วกันอะเอามาเอามาเอามาเอาแผ่นซีดีมา จ๊ะเอ๋เบบี เฮ้ยอะไรอะข้างหลัง ข้างหลังนั่น มาเปล่ามาเปล่า มันจะมาเปล่าวะแสดงว่าตามเสาพวกนี้ก็คงจะมีของสินะงั้นเราคงต้องแบบว่าเดินตามเสาตรงนี้ล่ะ มาดูซิ เสานี้มีของเปล่า สวัสดีครับโอ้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  ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่แสดงว่าเสานี้ต้องมีของแน่เลยอ่ะ ไหนไหนขอดูโอ้โอ้ my god my god อย่าอย่าอย่าไอตัวเล็กเนี่ยเกลียดที่สุดเลย ตัวเล็กเนี่ยเกลียดที่สุดแล้วเนี่ย แปะไว้ฮึบเอ้ยเดี๋ยวข้างล่างนั้นมีของเปล่าวะ มีเปล่ามีเปล่า มีของไหมอ่ะไม่มีเลยเหรอโอเคไปขึ้นกันดีกว่าฮึบชื่อ ไหนไหนไหนขึ้นดูซิเผื่อข้างบนโอ้โอ้โอ้ สวัสดีครับสวัสดีโอ้โอ้ไอ้ไหน ไหนไหนข้างบนนี้มีของปะเนี่ยไม่มีเหรอ โอเคไม่มีก็ไม่เป็นไรอู้ตรงนี้ยังมีพิกลินนี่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 ตีฟรีตีฟรี เอ้ยแถวนี้ ไม่มีกล่องแล้วเหรอเฮ้ยตรงนี้น่าจะมีนะโอ้ my god เราตกลงมาชั้นล่างเลยโอ้โหขึ้นก่อนขึ้นก่อน โอเคขึ้นก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรเราเลยนะเจ้าพิกลินนะโอ้ตรงนี้มีกล่องโอ้มีหน้าไม้เหรอหน้าไม้เอามาทำอะไรดีวะเนี่ย เอามาใช้ก็ได้ จะดีเหรอ แต่ว่าตอนนี้เราเอาแตกอะตอมออกมาก่อน โอเค นี่ไง เอามาเลย หน้าไม้นี่เอาไงดีอะเราจะเก็บมันไว้ดีไหมอะเรายังไงเราก็ใช้ธนูน่าจะดีกว่านะทุกคนนะ จากการคาดเดาของเราแล้วอะเราใช้เป็นธนูน่าจะดีกว่า โอเคเราต่อกันไปต่อ ตึ๊บกระดึบกระดึบกระดึบ ไหนไหนทางนี้มีอะไรเปล่า มีกล่องแน่ๆล่ะเสาเนี้ย ต้องมีกล่องแหละ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอกล่องแบบ Silk Touch เนี่ยอยากได้หนังสือ Enchant Silk Touch อะ มีไหมอ่ะ อุ้ย เจอทอง เจอบล็อกทองอ่ะ ไอ้ แตกอะตอมออกมาเลย อ้าว แค่นี้เหรอ ฮะ ไม่มีแล้วเหรอ มันต้องมีดิ กล่องอ่ะ อยากได้กล่องอ่ะ เอ้ย ผมรู้สึกว่ามันเหมือนมีใครกำลังเล็งหัวผมอยู่ นั่นไง มันเล็งอยู่ข้างหลังเรานั่นเอง เกือบไปแล้ว มาดิครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิง โดนยิง เราขึ้นทางนี้กันดีกว่านะ นี่อ่ะ นี่ ไหนดูซิทางนี้มีกล่องเปล่า เฮ้ย ทำไมตรงนั้นมีลาวาด้วยอ่ะ น่าจะไม่มีแล้วนะ น่าจะเป็นเกาะถัดไปแล้วอ่ะ ในการที่เราจะเจอกล่องอ่ะ เนี่ย ตรงนี้เลยอ่ะ ฮึบชา ไหน ไหนกล่อง กล่องอยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย กล่องจ้า เฮ้ย โอเค ไป ขุดต่อ นี่เลยทางนี้แหละ ผมว่าน่าจะต้องมีกล่อง แต่กล่องตรงกลางนะผมไม่แน่ใจนะว่าจะเจออะไรอ่ะ แต่ขอให้เจอแบบของแบบ enchant ดีๆแล้วกันนะ แบบ Silk Touch อะไรอย่างเงี้ย อ้าว ไม่มีเหรอ โอ้ นี่ไง กล่อง เอ้ย เดี๋ยวกล่องตรงนี้เราเอาไปยังวะเนี่ย ไม่รู้แฮะ เราไปเปิดก่อนแล้วกัน แปะ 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 โอ้โห ธนูล้วนๆเลย ให้ตายเถอะ ไม่มีอะไรนอกจากนี้แล้วเหรอ ฮะ มีแต่ทองเนี่ย โอ้ แล้วก็บล็อกเหล็กเนี่ย โอ้ ไม่มีอะไรแล้วเหรอ งั้นก็ต้องกล่องนี้แล้วล่ะนะทุกคนนะ เฮ้ย ปิดทางนี้ก่อน นี่ จ๊ะเอ๋ โอ้โห ไม่มีอะไรดีเลย โอ้ my god นี่เรามาทำไมเนี่ย โอ้ อะไรกันล่ะครับเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรดีเลยอ่ะ โอ้เอ้ย เอ้ย ตรงนั้นมีกล่องอ่ะ ผมเห็นนั่นน่ะ กล่องใหญ่ด้วย ปิดก่อน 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 เผื่อเราเลือกของ นี่แน่ โอ้โห เกลือแบบสุดๆ เอ้ย โอ้ย Netherite เหรอ เฮ้ย เราเจอ Netherite โอ้ ดีมากเลยอ่ะ โอ้ เราเจอ Netherite ด้วย ในกล่อง Netherite มี Netherite เอ้ย ในกล่อง Piglin มี Netherite โอ้ ดี ดี เราไม่ต้องไปหาเองด้วยอ่ะ โอ้ อย่างดีเลย เอาเหล็กนี่ทิ้งไปเลยนะ โอ้ เราเจอ Netherite ว่ะ โอ้ ดีมากเลย โอ้ อย่างน้อยเราก็เจอ Netherite นะยังดี โอเค คงไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะนะ บริเวณแถวนี้เราก็โอ้โอ้ตก เราก็น่าจะต้องลงไปในปราสาทนี้อย่างเดียวแล้วล่ะนะทุกคนนะ เออ มา เรามาลองลงกันไปดูดีกว่านะว่ามันจะมีอะไรใต้นี้บ้างนะทุกคน เราลองขุดลงไปเลย ขุดดิ่งลงไปเลย หาทางดีๆแล้วก็ขุดลงไป อ่ะ ทางนี้แล้วกันนะ โอ้ my god เราเจอ โอเค ใต้นี้มีอะไรไหมเนี่ย อ้าว เป็นอย่างนี้เลยเหรอ อ้าว ไม่มีอะไรเลยเหรอ โอ้ แย่จริงๆเลย ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ตอนเนี้ย หมดแล้วเหรอ เฮ้ย โอ้โห นี่มันสมบัติทองนี่หว่า เอ้า ผมนึกว่า ไอ้พวกแบบเศษ ไอ้พวกไอ้นี่ เศษกระดูกที่ไหนได้เป็นทองเหรอเนี่ย โอ้โห เก็บก่อน เก็บก่อน ทองชั้นดีเลย ทองหมดเลยเหรอ เฮ้ย เอามา เอามา เฮ้ย แล้วทำไมเราไม่เจอแบบไอ้พวกหมูพวกอะไรเลยอ่ะ เนี่ยมีแต่ทอง มีแต่ทอง แล้วก็ทองเนี่ย โห เต็มไปหมดเลยอ่ะ โอ้ ทำไมเราไม่เจอหมูอ่ะ เราอยากเจอหมูอ่ะ อยากเจอห้องโถงของมันน่ะ เออ อยากเจอห้องโถงของมันจังเลยอ่ะ ทำไมเราไม่เจอห้องโถงอ่ะ ไอ้ที่มันมีหมูเยอะๆ แล้วก็มีแบบ โอ้ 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 มาที่ไหนเนี่ย อ๋อ ตรงนี้เรามาแล้วนี่นา ใช่ไหม เออ ใช่ ตรงนี้เรามาแล้ว เอ๊ะ แล้วทำไมเราไม่เจอห้องโถงใหญ่ อ๋อ นี่เหรอ อ๋อ ไม่ใช่นี่ ตรงนี้มันก็เหมือนเดิมนี่นา ที่เดิมเลย ตรงเนี้ย อ๋อ ตรงนี้คือห้องโถงใหญ่เหรอ อ้าว ปกติตรงกลางมันจะมีทองมหาศาลเลยนี่ แล้วทำไมมันมีแค่เนี้ย ฮะ ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ย นั่นหมูเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ เฮ้ย มันต้องมีไอ้หมูตัวใหญ่ๆดิ มันไปไหนแล้วอ่ะ หมูตัวใหญ่อ่ะ เออ ฮะ หมูตัวใหญ่ที่มันไล่ขวิดเราอ่ะ ทำไมไม่มีอ่ะ เออ โอ้ เฮ้ย หรือว่าเรามาผิดที่ปะเนี่ย ให้ตายเถอะ เรามาผิดที่ปะเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้อะไรอ่ะ ไหนๆ ขอขุดเข้าไปหน่อย ขอขุดเข้าไปหน่อย ไหน ขอขุดเข้าไปหน่อย เผื่อเจอของดีอะ เดี๋ยวผมว่าผมต่อทางขึ้นไปดีกว่านะ เออ อาจจะเจอทางที่สามารถเข้าไปข้างในได้อะ มีทางไหนเข้าไปข้างในได้อีกไหมอะ โอ้ my god เราตกลาวาแล้วไม่ โอ้ พิกลินมันผลักเราตกเลย โอ้ แย่จริง โอเค ไม่เป็นไร เราเผาเลยแล้วกันนะ เราได้ชุดไอ้เจ้า Netherite มาแล้วถ้าอย่างนั้นเราก็ขอปิดคลิปไปเลยละกันนะโอเคครับผมเป็นไงกันบ้างฮะก็ EP นี้ก็ขอตัวไว้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะทุกคนนะเอาไว้เจอกัน EP หน้าละกันนะครับทุกคนนะโอเคฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แบบสุดๆของพี่ไทม์ด้วยนะครับผมนะฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งเลยนะทุกคนก็มีอะไรแนะนำก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคนนะฝากด้วยละกันนะอันไหนที่ผมยังไม่รู้อันไหนที่ผมพลาดไปก็ฝากด้วยละกันนะทุกคนนะฝากที่จะคอมเมนต์แบบบอกด้วยว่าไอ้พี่พลาดตรงนี้นะพี่นะแล้วผมก็จะได้ไปแบบลุยใหม่ไงเราจะได้ไปลุยใหม่ใน Nether นะทุกคนโอเคครับผมก็มันกันไหมฮะวันนี้โอเคก็ได้ของมาถือว่าดีนะได้ Netherite มาด้วยอ่ะ ถือว่าดีเลยนะโอเคเอาไว้เจอกัน EP หน้าแล้วกันนะ EP นี้พี่ทามก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะทุกคนนะโอเคครับผมบ๊ายบายจ้า